เป็นยาวกันไหม สนุกกว่านี้ กันรู้เรื่องไปอย่างนี้ ว่ายุ่ง
ที่ตีโต๊ะก็รุ่มตกมาไหน
ถ่ายกันพอมีคลิปก็ถ่ายกันถ่ายเพื่ออะไรเนี่ยไม่เข้าใจพี่ถ่ายไปแล้วพี่พาเขาไปอยู่ไหม ถามที่พี่พาคลิปเนี่ยพี่ถ่ายไว้ทำไมพี่ถ่ายอย่างนี้ถ่ายอย่างนี้ถ่ายอย่างนี้ถ่ายหนูนี่ถ่ายพี่กับหนูนี่ถ่ายอย่างนี้ไม่ดีกว่าเหรอ คิดว่าผิดใช่ไหม
ที่ว่าไม่พูดดี
แล้วความปลอดภัยเมื่อกี้ถือไม้มารอหลวงตาแต่หัวเช้าอ่ะ
ลงไปเดิน บิวเย็นๆอยู่
ถือดีนะหลวงตาออกไปนู่นนะ
ว่าก็ยังอยู่มันเร่งก็ไปที่เรื่องนั้นนะ
แล้วฟังไหมเขายื่นแล้วเมื่อวานว่าพรุ่งนี้เที่ยงให้เอาของลงเดินขึ้นไปด่าเขาว่าเมื่อวานน่ะเราไปขนของน่ะ
แต่ว่ามันจะรู้
ถึงเมื่อคืนน่ะไม่ได้นะมันเดินเวียนหลวงตาทั้งคืนเลยหมาเห่าหลวงตาไม่ได้นอนเลย ถึงใครจะมาช่วยมันได้อ่ะ วัดนู้นเขาก็ไม่เอาหลวงตาวัดจันทร์เขาเคี่ยนมันมาเคี่ยนมาถึงมาอยู่นี่ไปอยู่วัดไหนเขาก็เคี่ยน ถึงพ่อแม่มันโทรไปติดต่อที่บ้านแล้วว่า